สวัสดีนะครับเพื่อผู้ชม ตอนนี้ต้อนรับเข้าสู่ ช่องน้องแมวสีม่วง แล้วดูไอทีวีแมนที่เกาะบนหัวกูดิ มึงทำอะไรกับหัวกล้องวะ ฮะ โอเค เราช่างเรื่องนั้นไปก่อน วันนี้เราจะทำคลิปเกี่ยวกับทีวีแมนแล้วก็เป็นทีวีแมนหรือทีวีเกิร์ลนี่แหละ แล้วก็นี่ แล้วก็จะมีเอ่มตัวหัวกล้องแล้วก็หัวลำโพง ไปทำกันเลย นายลืมอะไรไปหรือเปล่า ว่า เอิ่ม เจ้าหัวลำโพงอ่ะ
ไปไปไปนี้
บอกว่าจะทำให้เธอเจ็บนี่แหละ นะ
ดำปี
กูว่าต้อง ใช่แน่ๆ กูต้องว่ากูใช่แน่ๆ กูต้องโดนอันนั้นแน่ๆ นี่เจ้าหัวลำโพง นายอยากโดนอันนี้ไหม นี่นายอยากโดนอันนี้ไหม ช่วยด้วยกูโดนเซ็ตยอแล้ว ช่วยกูด้วย กูบอกว่าให้ช่วยกูด้วย ตรึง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 